ยับเข้ามาใกล้กันหลายเมื่อกี้เข็นสอบมันเห็นเบิดอยู่โอ้ยอ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน แกงหมูใส่หมักโตนพ่อแม่พี่น้อง มามาเข้ามากินนำกัน
สบายดีสวัสดีพี่น้องมากินขาวนำกันแซ่บๆมื้อนี้นะแกงมักโตนใส่หมูใส่กระดูกหมูผักกันนะก็จะเว้ากันนะขอโทษด้วยพี่น้องว่าบ่ผักภาษาอังกฤษแต่ว่าผักบ่ดี <laughs> มื้อวานนี่บ่ได้ลงคลิปพี่น้องขอโทษหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบ่สบายเด็กคอก็ยังเจ็บอยู่ เมื่อยไข้โอ้ยนอนเบิดมื้อก็เลยบ่ได้อันลงคลิปลงหยังเลยเมื่อวานนี้ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันนั่นนะนี่เด้อพี่น้องเนาะติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อย เบิดทั้งสองเลยพ่อแม่พี่น้อง
การงานก็บ่ได้เฮ็ดพักผ่อนไข้หวัดไข้หวัดใหญ่
โอ้เจ็บเป็นเนี่ยอันตราย
ไข้หวัดใหญ่ซื้อยามากินจังได๋ก็บ่ลดบ่นั่นสิไปหาหมอเอาตัวนี้เด้อตักมันยามมันอันนั้นเขาถึกเขามันบูดกินมื้ออื่นนำมันเดือมามากินข้าวนำกันหวานเนาะหมักผักเนาะ
อืม
อืมฮ้อนลวกปากมาหาแต่เบ็นบัดนี้ก็มานอนพักผ่อน
แดดแต่ว่าเย็นได้พ่อแม่พี่น้อง มันแต่มันยังบ่ทันร้อนจัด
ใจมันเจ็ดสิบพุ่นนะ
เจ็ดสิบก็เย็นออกไปนอกเปิดตัวอุ่นๆ เออ
บ้านนี่บ่ได้ลงคลิปพ่อคลิป บ่สบาย เป็นไข้หวัดใหญ่พี่น้อง ซื้อยากินได้ล่ะ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงมาเหาะน้อยๆ บักใหม่ก็จะมันสิใหญ่หรือบ่ใหญ่บ่
ตูลิปตูลิปก็มีเนาะ
เอาบ่ได้ใส่หยังมา ธรรมชาติ แขนกระดูกอะ วันนี้จะจงไปกินอยู่บ่ได้พ่อเด้อ เนาะ เนาะ ตุ่นนี่กินแต่ซี้นเนาะบ่กินผักเนาะ มักต้นนี่บ่กินว่ะ ก็เพิ่นมักแต่ผักส่วนใด ผักกับน้ำ
เห็นกระดูกมันสึกว่า
คือคิดแกงผักขาดแต่ละออมผักขาดกินนะ จะปลาดุกมาออมหมูเนาะ ออมใส่ข้าวเบื่อเดือนแซ่บ ว่าสิออกไปปลูกของมันบ่ได้ไปออกไปละเมื่อยละ ปลูกบักถั่วบักแตง พอได้กินบ่ปลูกหลายปีนี้ แต่ว่าบักเขือสิเต็มเบิดก็บ่ฮู้
ปลูกหลายมันมันออกกันครับเบิ้งเต็มเบิดแหละเดินพ่อแม่พี่น้อง กินบ่เบิดเก็บไปขายนำ คือปีกายนี่แหละ
ต่างขายต่างให้น่ะมันหลายขายกันแหละบ่ได้ขายน้อย
อืมมักแห้งกระดูกเด้อคือว่ามันแซ่บได้แห้งกระดูกนี่
แซ่บพี่น้อง
อืม
แกงมักโตนนี่เฮิงๆกินเทื่อหนึ่งแซ่บ ที่กระปุกตึกสิเสียได้แนวหรือบ่ จักสิออกหรือบ่ บอกก็บ่ได้กิน เอาอีกบ่
อืม
ชวนเชนชวนเชน ถ้วยมันจะสวยกาไก่เออถ้วยอัน
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บได้เด้อใกล้จะบ่ค่อยแซ่บบ่กินข้าว
บ่สบายค่ะเป็นนี่นะ บ่แซ่บเบิดเขาเป็นถ้วยได้อพี่น้อง <laughs>
มันเป็นฮึดๆฮัดๆอยู่ในกระโตน
มันเป็นอากาศ บ่ข้างนอกมัน เป็นหนาวๆเป็นห่มๆอยู่นะ น้อยแดดน้อยห่ม มื้อนี้เจ็ดสิบสามพุ่นได้มื้อนี้ อยู่เมืองลาวเพิ่นว่าสี่สิบเพิ่นว่าร้อนเนาะ
อืม
เพิ่นบ่เข้าใจ อุณหภูมิ สี่สิบแต่ว่าหนาวเนาะ
ว่าอยู่สี่สิบทางอเมริกาหนาวเสย
อืม
บ่ได้ร้อนนะ
อันนี้แนวแทกอยู่บ่สี่สิบอ่ะ เราบ่เข้าใจก็จะบอก
บ้านเราก็มันมี อันนั้นความร้อนความหนาวความเย็นมันมี ติดเข็นร้อนบอกเข็นหนาว หนาวลบฮอดสี่สิบเป็นหนาวสุด
เอาอยู่บ่
หึ
พอละ
อืม ตักน้ำจังหน่อยไปตอนนั้นจังหน่อย
เอ้ย
อืม
sorry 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 มันก็ยังบ่หลายแล้วพ่อ กินเบิดซะ
เอามาตอกเบิดจ้ะเบิ่งมันปรุงใช่ไหม
แม่ก็ยังหน่อยๆหนึ่งกินเบิดนี่นะกินเบิดก็ได้เอาเบิดก็หาแนวใหม่กิน
ไหนนำของอยู่ของกินพ่อแม่พี่น้องให้กินแต่
มีแต่ชิ้น
ซีนมันก็กินดูหลายก็เบื่อ
อันเถียงกันมื้อนี้ว่าเรื่องไปปารีปี New Year ข้อยว่าบ่ข้อยบ่ได้กินในตอนแลงข้อยกินแต่ข้าวแต่ตักบาตรยามมื้อเช้าบ่ได้กินหยังตอนกินบ่ได้ไข้ไอว่ะ
จะแม่นแล้วบ่สำบาย
ตัวเองไข้ตัวเองไออยู่ไปน้อยหนึ่งเก้าโมงครึ่งก็มาแล้วเดะเขาเลิกสิบเอ็ด
เอาไป
สิบสองโมง
เอาไป
บ่สบาย
จะน้อยเดียวบุดเดียวเขาก็เก็บกระตุงกระตุงขอเข้าบ้าน
เพราะว่าเป็นหยังจะแบบคันบ่ไอบ่ไข้นี่อยู่ได้เลิกก็ได้แต่ก่อนคุปีก็อยู่จนเลิกขายบัตรให้เขาเจ้าบัดนี้บ่ไหวเทิงไอเทิงฮากบ่ได้มีแต่มันปวดไอขึ้นมาอดก็บ่ได้คันต่อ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 กัน
อืมผักอันนี้
กินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้องแต่ว่าก็บ่แซ่บปากค่ะอดสากินเพราะบ่ได้กินสองมื้อนะกินข้าวเจ้าบดข้าวอีกได้เด้
อืมกินข้าวหรือกินยาเบิ้ลครับ
พอแล้วเมายาคืนนี้นอนตั้งแต่จักโมงเว้ย
จักประมาณเจ็ดโมงกว่าเนี่ยบ่หรือจังได
กลัวแล้วมาตรการข้อยก็อาบน้ำแล้วก็บ่ได้กินมากินข้าวก็ดับตายสิผัวปลุกมากินข้าวดับตายมันอยากนอนแฮงเมายา
ไม่ได้กับน้องเพชรเนาะตานี่รับทั้งปากนี่ย่ำกิน
นกคอ
<laughs> อันนี้ก็คือกัน
คืนนี้เนี่ยเจ็ดโมงเด้เพิ่นปลุกมากินข้าว
ตารับ
ตาหลับอยู่ค่ะ
เข้ากินอยู่
ยำกินข้าวเฉยบ่กินพะยากอยู่หักแต่ว่าตามื้นบ่ขึ้นเมายากินยาดีไอเมื่อคืนเนี่ยกินข้าวแล้วก็สิกินยาคือกันน่ะ
ถ้ามันตอน
เอาอย่างไรบักผักหอมๆนะ
โอ้ยของเขาก็แซ่บอยู่
มักบักผักหอมๆคืออยู่บ้านหอมๆคืออบนี่ข้อยก็เคยกิน
โอ้มาพักคือตัวของปูใหญ่ดีผู้เดียวย่อบ่แพ้แล้วพ่อแม่พี่น้อง
เอาภาษาเอาเอา
อืมจนได้เอาล้อไปสู้เก่าเข้ามา
ทางหลวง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  พี่บงเฉียนพี่บงอะไรทางหลวง เบิ่งแต่ว่าผ้านี่ ปันกันกินนี่สามเฮือนสี่เฮือนบ่
สากกระเบือวันนี้มาต่อย ยังผ่าได้
ด้วยเฮากระบุงนะ
<coughs>
นั่นคือหนึ่งเฮ็ดจังได๋
อืม
นี่หิมหนึ่งเฮ็ดจังได๋
อืม
นี่ไปเก็บผักก่อนเด้อเฮา เก็บผักกินกับปลาบ่อื่นเลย เอาประกอบเอาบ่
อืม
เอาประกอบ
เนื้ออ่อนมือแซ่บ
ยังพอกินได้แล้วหั่น
บ่แล้ว
เอา แน่ละพี่น้อง มีบ่น้ำเย็นนะน้ำบ่เย็น
บ่มี
ไปเอาน้ำมากินกันแหน่
อืมอิ่มพ่อแม่พี่น้อง
เป็นหมอดจ้ะ ปิดคลิปก่อน กินข้าวก็อิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แซ่บ ปากนี่บ่แซ่บปานใดแต่ว่าอยากอยู่ โอเคเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนนะพี่น้องเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจแน่ขอโทษอีหลีมื้อวานได้บ่ลงคลิปกินยาเมายา ได้นอนมัดอยู่บ่ฮู้เมื่อเลยผัวปุ๊บเมื่อกี้เขาก็รับตาอยู่สิ กินอยู่เขารับตามันเมื่อย เมายาแห้ง
อันนี้กินข้าวก็จะไปหานอนเลยเนี่ย
โอเคเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง
สบาย
Good night.